สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เวลาเดิมนะคะกับรายการเกมจรชน
เกมจราชน
อีกไม่นานเป็นอะไรคะ
คืออะไร พระเอกสายล่อฟ้า เกิดมาอายุ31เป็นพระเอกเรื่องแรกพี่ไปดูให้ได้
นางเอกคือใคร
นางเอกคือน้องเมย์น่ารักมาก
น้องเมย์อะไร
เดี๋ยวนี้จะมาด้วยใช่ไหม
น้องเมย์พิชนาฏ
โอ
ไม่แต่ดูแล้วจริงๆดูไม่เหมือนสายล่อฟ้าเนอะ
้ เออ
เอาแล้วอีกเรื่อง
เต๋าสมชายเข็มกัดพี่ว่าหล่อไหม
เต๋าเหรอ
ยังต้องมาเป็นตัวรองโหน่งเชชา
นะ
อยากให้ไปดูฉาก love scene กับน้องเมย์
เดี๋ยวถามนางเอกพระเอกดีกว่าอย่าไปฟังพระเอกคนเดียวอย่าไปฟังพระเอกคนเดียว
เดี๋ยวถามเจ้าตัวดีกว่าว่าเขาจะรู้สึกดีรู้สึกอึดอัดขนาดไหนอ้าวมีใครมาบ้างแน่ๆต้องมีน้องเมย์ใช่ไหม
อ่ะ ค่ะ
มีครับ
อ้าวไปดูกันเลยครับ และเหมือนเดิมเช่นเคยครับเลขอันตรายประจำที่แล้วเรียบร้อยนะครับอยู่ที่ผงซักฟอกรีสครับ พี่ลิงครับพี่ลิง0 ถึง 99เลขไหนก่อนดีครับ
น้องเขาบอก55
เท่าไหร่ครับ
ดูทำท่าเข้า
55เชื่อน้องๆนะครับผมนะครับ
ครับ
อุ้ย ไอตัวหลังมันจิ้มสี่โครงเลยครับ
ไม่อะไรทะเลาะกับเมียอยู่
55เป็นไงครับ
55ครับ55มัน
ทำไมมันมีลมออกมาด้วย
55มัน
เดี๋ยว ไอ้ปืนเนี่ยตอนนี้ไม่กลัวแล้วแต่ไอ้ข้างหลังเนี่ย มันเอาปืนลูกปืนเขี่ยตลอดเลยเนี่ย
อ้าว 55 ครับ
55 มัน 55มากเลยครับ
ผ่านไปหนึ่งน้องเมย์ต่อไปละ
55น้อยไป ฮะ
อะไรครับผิดตรงไหนฮะ
เลยไหม
เลยยังไงอะนางเอกผม
อะไรครับ เล่นอย่างนี้เลยนะ
ครับผม
ได้ข้ามตกลงข้ามไปใช่ไหม
ข้ามไปก่อน
ตกลงข้ามไป
เล่นไม่รู้เรื่องเล่นทิ้งเลย
55น้อยไปนะครับตัดไปต้นๆที่หายไปแล้วนะครับผมนะครับมาถึงน้องเมย์ครับ56ถึง99เลขไหนดีครับ
เลขไหนครับ
60ค่ะ
60
เปลี่ยนไหมครับ
เอามาสิทธิพิเศษเลยคนอื่นไม่เห็นมีถามให้เปลี่ยน
ถือสิทธิพิเศษ
ไม่เปลี่ยน
เล่นกันขนาดนี้ก็ให้ได้ชนะไปเลยดิ
เอาละครับน้องเมย์เข้ารอบเลยครับ
อ๋องั้นเดี๋ยว สลด
เคลียร์เนี่ย เคลียร์โคง
ตกลงเมย์เลือก
60ค่ะ
60ครับเกษียณพอดีเลยรีบกลับด้วย
โอ้โห
เฮ้
60เป็นไง
60 บาท60เดี๋ยว เอ๊ะหนังเข้าเมื่อไหร่นะ
7 ตุลาค่ะ
7 ตุลาสายล่อฟ้าฮะ
ใส่ล่อฟ้า
7 ตุลาน้องบอก หนังดีด้วย
ไม่ค่อยโปรโมทเลย
อ้าว
ยังให้น้องอยู่นาน60ครับ60น้อยไหมครับ
น้อยไปตัดไปอีก
แต่ก็หายไปอีกนิดนึงครับนิดนึงครับคุณอันครับ61ถึง99เลขไหนดีครับ
เอาละ
ไม่ข้ามอะครับ
ไม่เข้าครับ
ไม่อยากข้ามผมเหรอ
เฮ้ยอยู่นี่ก่อน
มีคนบอก80ครับ80 กำลังดี
80
พี่เล็งต่ำๆก็ได้พี่
80มัน80มัน
เอาสิ
80น้อยไหมครับ
น้อยไปอีกแล้วตอนนี้เหลือไม่กี่ตัวแหละ
19 ตัวเลขครับผมนะครับมาถึงคุณเปิ้ลครับ 81 ถึง99เลขอะไรดีครับ
ไม่ข้ามไปบ้างเหรอคะ
เอา89แล้วกันค่ะ
โทษครับถ้าจะยิงน้องเขามายิงผมแทนได้ไหมครับ
เอาได้ครับ
ได้เลยครับ ตามคำขอไง
เล่นล้อเล่นเฉย
บอกผมมายิงผมก็มายิง
ๆไม่เห็นต้องโกรธกันถึงขนาดนี้เลย
ถูกคนซื่อเนี่ย
งั้น
ไม่รายการเรานี่ให้ตามคำขอเลยใช่ไหม
นิดนึง
ไอ้นี่เข้ารอบเลยเหรอครับ
พี่ลิง
ยังครับ
โดนยิงก็ยังอีกเหรอครับ
โดนยิงฟรีครับ
เดี๋ยวจะไปทำ member ที่สปานะ
แต่ช่วยขนาด
ช่วย ยิง
เอาอีกไหม
ไม่เอาแล้วครับ
เลยเงียบเลย
ตกลงเลือก89 89เป็นยังไงครับ
อะไรครับ 89มัน มากไหมครับ
ยังไม่พ้น
89 มากไปครับ
ยังไม่พ้น
มากไปนะครับผมก็เหลือ81ถึง88
อีกครับ
85เหรอ เดี๋ยวพี่ขอลดลงมา1ได้ไหมเหลือ84แล้วกัน
เท่าไหร่ครับ
84ครับ
84 81ถึง88เลือกที่84เป็นยังไงครับ
84 84ครับ
จริงๆนะข้างหลังมันจักรจีด้วยเสียวด้วยปนกันอะ
84มัน พี่ต้องทำท่ากลัวแบบนี้ที่กลัวแบบ
มือโดนพันอยู่ทำไม่ได้
เอาทำ
เอาขาไปแทนแล้วกันนะ
84ครับ84มัน น้อยไหมครับ
น้อยไปนะครับก็ทำให้ตัดไป4ตัวเลข1คนเลยผ่านเข้ารอบไปเลย
อ้าวคุณอีทค่ะ
คือเหลืออยู่หน่อยนึงเขาตัดครึ่งหนึ่งพอดีตัวเองก็เลยผ่านเข้ารอด
เอาตัวรอด เอาตัวรอดไปคนหนึ่งแล้ว
86
เลือก86ไปครับเราบอกไปเลยนะครับง่ายๆเข้าใจง่ายๆครับบอกเลยว่า87กับ88อ่ะไม่ใช่ครับ
ผ่านเข้ารอบไปเลยอีก2คนคุณอันโอลิเวอร์คุณป้าไอรินค่ะ
เย้ โอ้โห ขอบคุณมาก พี่ลิง ขอบคุณมาก
โอเค
ขอบคุณมาก ขอให้โชคดี
นี่ เขาเป็นผู้หญิงนะ
พี่ครับไอตัวผู้ชายไม่ได้ขอน้องผู้หญิงได้ไหมครับที่มาทำ
ไม่พี่โหน่งบอกพี่โหน่งแทนก่อนได้ไหม
ได้ไหมครับไม่เอา
85 หรือ 86 ครับ
85 หรือ 86 Game over.
โดนโดนแล้วล่ะมาโดนแล้วมาโดนโดนโดนแล้วล่ะมาโดนแล้วมาโดนโดนโดนแล้วล่ะ